สวัสดีครับ อยู่กับผมเสกสรรอาสายศนะครับ กับสวนองุ่นวรสุธานะครับ วันนี้อากาศแจ่มใสนะครับ เดี๋ยวผมพามาชม ช่อองุ่นนะครับ สายพันธุ์ Beauty Seedless นะครับ ที่ผมได้เคยพรุนไปแล้วในครั้งที่แล้วนะครับ วันนี้ได้ครบประมาณ สิบสอง วันนะครับ หลังจากที่พรุนนิ่งไปนะครับ เดี๋ยวพามาสำรวจว่าพอ สิบสอง วันนี้อ่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าองุ่นชุดนี้นะครับองุ่นชุดนี้เป็นองุ่นที่เราไม่งดน้ำไม่สมบูรณ์นะครับ ที่เราเคยทำคลิปไว้ในครั้งก่อนหน้านี้ ถ้าท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่นะครับ สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ผมงดน้ำแล้วไม่สมบูรณ์นะครับ ได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่ตั้งเป้าไว้ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเขาพอจะมีช่อดอกออกมาให้เราเห็นหรือไม่นะครับ ถ้าไม่มีเราจะต้องทำยังไงบ้างต่อกันต่อนะครับ มาชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ในโรงเรือนโรงที่สองนะครับอ่าอันนี้พามาสำรวจก่อนนะครับอ่าพามาชมก่อนนี่ครับ ช่อองุ่นที่เขาแทงช่อออกมานะครับ นะครับ หลังจากที่เรางดน้ำไม่สำเร็จแล้วเราชิงพรุนไปนะครับ ชิงพรุนนิ่งไปในครั้งที่แล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณ สิบสอง วันนะครับ องุ่นของเราก็เริ่ม แทงยอดออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าพอจะมีช่อดอกให้เราเห็นไหมนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวพาสำรวจก่อนนะครับ อันนี้ครับพาเดินสำรวจก่อน นะครับ ฝั่งนี้มีอยู่หกต้นนะครับ มีหกต้น อ่าเป็นสายพันธุ์ Beauty Seedless นะครับ นี่ครับ อ่า ก็ออกมาให้เห็นช่อให้เห็นละนะครับ อ่า แทงยอดออกมาละ นี่เลยนี่ครับแทงยอดออกมาละอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเจาะลึกลงไปทีละทีละต้นนะครับ ว่าแต่ละต้นมี มีช่อให้เราเห็นหรือไม่นะครับ มาดูต้นนี้ก่อน อ่าตัวนี้รู้สึกว่าจะมีให้เห็นนะครับเนี่ยครับ อ่านี่ครับ ถึงแม้ว่าเราจะงดน้ำไม่สำเร็จนะครับ สายพันธุ์นี้องุ่นสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่อ่ามี ช่อดอกออกมาง่ายนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ นะครับเห็นเห็นช่อดอกให้เราเห็นแล้วนะครับเนี่ย นะครับอ่านี้ถึงแม้ว่าเรางดน้ำไม่สำเร็จนะครับอันนี้งดน้ำได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ละยอดแต่ละช่อที่แทงออกมาก็ มีช่อดอกให้เราเห็น บ้างครับนี่ครับ อันนี้ก็น่าจะมีนี่ นะครับ ต้นนี้อ่าโอเคครับต้นนี้น่าจะเห็นช่อดอกเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ถึงแม้งดน้ำไม่สำเร็จนะครับ อ่าเทคนิคที่ผมใช้นะครับ พองดน้ำไม่สำเร็จเนี่ยครับ เราก็จะพยายามอ่าชิง ชิงช่อนะครับอ่าโดยการใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยสูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ อ่าเข้าไปอีกนิดนึงนะครับหลังจากที่เรา อ่าพรุนนิ่งไปแล้วนะครับเราก็จะให้ปุ๋ยแปด อ่าแปดยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ทาง อ่าลำต้นนะครับอ่าทางทางต้นอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วรดน้ำให้ ให้ชุ่มนะครับหลังจากที่เราพรุนนิ่งไปนะครับเราก็ได้ให้ปุ๋ยสูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับเพื่อเป็นการชิงช่อดอกนะครับชิงช่อดอกให้เขาแทงช่อดอกออกมาถึงแม้จะงดน้ำไม่สำเร็จแต่เราให้ปุ๋ยทางลำต้นให้เขาดูด สารอาหารขึ้นไปเพื่อสะสมในช่อเขาอีกนิดนึงนะครับก็จะทำให้ จะทำให้เขาสามารถที่จะมีช่อดอกออกมาเดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าช่อดอกเขาเนี่ยพัฒนาเป็นเป็นลูกออกมาไหมนะครับนี่อีกหนึ่งต้นนะครับเห็นไหมครับมีทั้งสอง มีทั้งสองอันเลยนะครับนี่เราก็ค่อยมาคัด ช่อกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่าปล่อยให้เขาแทงช่อออกมาชัดๆก่อนนะครับนะ นี่ครับ ต้นนี้นะครับอันนี้ต้นที่ต้นที่สองนะครับพอให้เห็นช่อดอกเห็นไหมครับ นะครับเห็นชัดเจนเลยครับนะครับ มีช่อให้เห็นนะครับ อันนี้มีไหมเอ่ยอ่านี่ครับมีมีช่อให้เห็นนะครับต้นนี้ก็มีช่อให้เห็น อ่านี่ครับมีช่อให้เห็นนะครับ นี่อันนี้ชัดเจนครับตรงนี้ชัดเจนต้นนี้นะครับอ่าต้นถัดไปนะครับนี่ครับ นี่ครับน่าจะมีช่อให้เห็นหมดนะครับ เห็นไหมครับถึงแม้งดน้ำไม่สำเร็จนะครับแต่ว่าเราก็ใช้เทคนิคในการ ชิงช่อนะครับเรียกว่าเป็นการชิงช่อ นะครับให้เขา แทงช่อดอกออกมาเห็นไหมครับ ต้นนี้ก็น่าจะเห็นเยอะอยู่นะครับ มีเยอะอยู่อ่าเห็นนะครับต้นนี้ก็มีนะครับเห็นนะครับเห็นช่อดอกนะครับ นี่ครับมีช่อดอกให้เห็น เอาชัดๆเห็นอันนี้นะครับข้างในนะครับมี แทงออกมาเหมือนกันครับนี่ครับ แทงออกมาเหมือนกันนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้เขาแทงช่อดอกออกมาให้เราเห็นบ้างนะครับ อ่าอันนี้นี่น่าจะ ชัดเจนอ่านี่เห็นชัดเจนเลยครับนี่ตัวนี้ เห็นชัดเจนเลย นะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับมีช่อให้เราเห็นเยอะพอสมควรครับ เราก็ต้องไป ดูกันอีกทีไปคัดช่อกันอีกทีนึงครับอันนี้ก็มีอยู่นะครับต้นนี้ก็ พอให้เห็นช่ออยู่บ้างครับเห็นไหมครับ นะครับ อ่า ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับพอให้เห็นช่อนะครับ นี่ครับสองสองสองช่อเลยนะครับมีช่อดอกให้เราเห็น สองช่อเลยอันนี้เนี่ยครับอันนี้ชัดเจนนะครับออกมา เพียงแต่ว่าพอเรางดน้ำไม่สำเร็จเนี่ยช่อดอกของเรา ไม่แน่ใจว่าจะสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับแต่พอให้เห็นช่อออกมาก็อ่าน่าจะโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นกันต่อว่า อ่าช่อที่เขาออกมาเนี่ยมันจะสมบูรณ์ขนาดไหน นะครับ อันไหนที่ไม่มีอาจจะต้องเด็ดทิ้งนะครับ เดี๋ยวค่อยมาคัดช่อกันอีกทีครับรอให้เขาอ่าได้มีอายุสักประมาณยี่สิบวัน นะครับ เห็นไหมครับเห็นมีช่อดอกให้เห็นด้วย ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนี่ยนะครับ เป็นไงบ้างครับกับ องุ่นสายพันธุ์ Beauty Seedless ที่ผมเคยทำคลิปไว้ในก่อนหน้านี้นะครับว่าเรางดน้ำไม่สำเร็จแล้วเราชิงพรุนนิ่งไปนะครับชิงพรุนนิ่งไปวันนี้ก็ครบสิบสองวันก็เห็นผลว่าเราสามารถที่จะพอที่จะมีช่อดอกให้เราเห็นได้บ้างนะครับไปเราก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่าช่อที่ออกมาเนี่ยมันจะสมบูรณ์แค่ไหนนะครับก็ดูอีกสักประมาณยี่สิบวันแล้วค่อยมาคัดช่อกันอีกที นะครับอันนี้พามาชมนะครับว่าหลังจากที่เราพรุนนิ่งโดยที่ งดน้ำไม่สมบูรณ์ นะครับแต่ว่าเราก็ยังพอให้เห็นช่อดอกได้นะครับเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ วันนี้ก็คงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมและก็สวนองุ่นวรสุธานะครับวันนี้สวัสดีครับ